สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้มาที่บ้านของเดือนสกาวเนาะค่ะเพื่อจะมาตามตัวเลขแนวทางธูปของเดือนสกาวเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเดือนสกาวเพิ่นจุดธูปในคืนวันพระเนาะค่ะก็ได้สี่ศูนย์ห้าเข้าเต็มๆเนาะค่ะงวดนี้เฮามาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าเดือนสกาวเพิ่นจุดธูปหรือยังเนาะค่ะเพิ่นจะได้ตัวใดเนาะค่ะมารับชมรับฟังไปพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะ สวัสดีค่ะเดือนสกาว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงไปไสมามื้อนี้
โอ้ไปหลายหม่องอยู่เลยค่ะ วัดปู่สี่ศูนย์ค่ะ
อืมไปวัดปูสี่ศูนย์
ค่ะ
ค่ะ เห็นบ่ค่อยอยู่บ้านเนาะค่ะ แม่หมูว่าสิมาหาตั้งแต่มื้อวันพระแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเดือนสกาวเพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้านเพิ่นออกไปทำงานเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นจังไดอันน้องปอเปียะบอก หรือยังงวดนี้
เพิ่น เพิ่นบอกแล้วหมู่บ้านนี่
ค่ะ
ก็ถามเพิ่นมันก็แต่ว่าท่านเองนี่อยู่แต่ว่าก็ถามเพิ่นนั่นเพิ่นก็ให้ตามที่ถามแล้วมันก็ให้อันนั้นเพิ่นก็เว้าหลายไปเนาะตอนที่เราถามเพิ่นเล่นบัดนี้มาถามเพิ่นอีกเป็นตับอีก
แมน ค่ะ
มันก็เป็นห้าสี่สามหนึ่ง
ค่ะ ห้าสี่สามหนึ่งโอ้เพิ่นบอกห้าสี่สามหนึ่ง
ปอเปี๊ยะเนาะ ค่ะ
ค่ะ แล้วที่ว่าเดือนสกาวจุดธูปจุดแล้วยัง
จุดแล้วค่ะ จุดแล้ว จุดวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบสองบ่
อืมค่ะ จุดวันที่ยี่สิบสองนะ
ค่ะ
ค่ะ อืม ได้ได้ตัวใด
จุดธูปได้หกศูนย์หนึ่งค่ะหกศูนย์
หกศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง งาน
อืม
แต่ว่าเกิดเขากับเลขอัน เลขที่มันเอาเหรียญมาให้ที่เขาไปทำข่าวได้ทำคลิปหรือยังไอ้ที่ว่ามันเอามาให้สิบล้านมันก็เข้ากับเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งที่ข่อยเขียนให้
อืม งวดนี้บ่
นั่นล่ะ แม่นมันเข้ากัน ก็เลยซื้อเน้นไปที่ศูนย์หนึ่งหลาย
โอ้ โอ้หนักศูนย์หนึ่งหลาย
หนัก ลอตเตอรี่เด้ลอตเตอรี่
ค่ะ โอ้ซื้อลอตเตอรี่
หลายใบแล้ว
โอ้
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะ
หนักศูนย์หนึ่งเนาะ
แต่ว่าตัวมักมักได้แท้นั่นมันก็มีอยู่
ค่ะ
มักชอบส่วนตัวเนาะ
โอ้ ค่ะ เดือนสกาวมันกำลังเขียนให้
ชอบส่วนตัวนี่เอาไปสองสี่
ค่ะ
สองห้าแล้วก็เจ็ดสองนะฮะ
อืม
นั่นล่ะ
ซื้อซ้ำนี่แม่นบ่
ก็ซื้อหลายตัวอยู่เด้
โอ้ แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าก็เน้น
หลายตัวแต่ว่าตัวที่มักกับตัวที่มัก
เน้นเน้นสุดๆเลยค่ะสิเดือน
ค่ะ ค่ะ เน้นเน้นกับเขากับเน้นศูนย์นี่แหละ
ค่ะ อืม เน้นที่ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ
ไปใช้อีกอ่ะใส่ฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปทะลุก่อน จะข่าว
<laughs>
ถ้ารู้ที่ไหนล่ะ
อยู่นี่แหละ
นี่แหละเขาก็เอามาจากอันนี้
ค่ะ
นะฮะเอามาจากนี่
โอ้มาจากหกศูนย์หนึ่งเลขทูปนี่แม่นบ่ค่ะ
งานก็มีอันนี้ตัวแต่ตัวมักอยู่แล้วมันเป็นสามหนึ่ง
อืม โอ้ของน้องปอเปียะเนาะ
ค่ะก็ใส่สามเจ็ดเนาะอันนี้คืออันอันนี้ก็สิเป็นสรุปที่เดียวเพราะว่าเลขสามหนึ่งนี่ก็ที่ฝัน
อืม ค่ะ
ฝันเด็กอะ
ฟันว่าจังได
เพราะมันจำอะไรเด้
ค่ะ
อ่ะมันตีใส่บ้านเลขที่สองสามหนึ่งนี่เด้
ค่ะ อืม
สองสามหนึ่งไหมเห็นไหมแต่ก็เรียกเป็นสามเจ็ดนำอันนี้มันก็ให้เหรียญมาเหรียญมามันก็จะเป็นเหรียญในนั่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยใส่เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งแหมนี่แหม
อืม
นั่นล่ะ
ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นบ้านเลขที่เดือนสกาวเนาะ
แม่น
ฝันดีแม่นบ่
ค่ะฝันดี
อืมเนาะค่ะท่านผู้ชม เดือนสกาวเพิ่นเขียนให้ของน้องปอเปียก็มีสี่โตวเนาะค่ะห้าสี่สามหนึ่ง
แม่นค่ะ
ค่ะ ผู้ใดค่ะตัดเลนก็คือสิมีสามหนึ่งเนาะสามหนึ่งห้าสี่เนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดจะมาหาหนึ่งสี่หนึ่งก็แล้วแต่เนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเอาเนาะค่ะแล้วก็เลขจุดธูปในคืนวันพระเนาะค่ะ ก็คือ
บ่มันคือวันพระเด้ขึ้นนั่นวันที่ยี่สิบสองนี่ล่ะ
โอ้ขึ้นวันที่ยี่สิบสอง
ค่ะวันที่ยี่สิบสองนะ
ค่ะหกศูนย์หนึ่งเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่ได้สี่ศูนย์ห้าเนาะค่ะ เดือน
แม่นค่ะ
สี่ศูนย์ห้าเต็มเต็มๆเลยเนาะค่ะ เข้าเต็มเต็มๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สอบส่วนตัวของเพิ่นแต่เพิ่นก็เล่นเลขหลายตัวอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าชอบส่วนตัวก็คือสองสี่สองห้าเจ็ดสองศูนย์หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็เลขศูนย์หกหกหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่มาจากเลขธูปเนาะค่ะ เดือน
แม่นค่ะ
ค่ะ
ซื้อไปแล้วแล้วก็ฝันดีอยู่
อืมซื้อซื้อไว้แล้วแล้วก็ฝันดีเนาะ
ค่ะ
คันเน้นสุดๆนี่มีบ่ก็คือ
ซื้อซ้ำกันเบิดไหม
ซ้ำกันหมด
ค่ะแต่ว่าก็
ค่ะ
เน้นๆก็ศูนย์หนึ่งกับหกศูนย์นี่ล่ะเราเคยเลขถูกเลขเล้ขถูกเรา
โอ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่
แต่ว่าอั่นเมื่อคืนนี่ฝันเด้ฝันอีกฝันนั่นเลขออกสามตัวกับนั่นเด้เอาไปนำก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
เอาเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นมักเพิ่นสนใจเนาะ
แม่นอยู่ เอาไปเป็นแนวทางอีกเด้
ค่ะมักแมนมักมักกะจัดเนาะขัดกะผ่าน
มันนั่นฝัน ฝันแม่นค่ะที่ว่าที่ว่าบ่บอกคือโตหน้าฝัน
ค่ะเป็นเลขความฝันของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ
ฝันเนาะฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
ได้อั่นว่ามันเลขมันออกสี่ศูนย์เจ็ดกับ
อืม
สองหนึ่งข้างล่างนี่ล่ะ
โอ้ฝันเมื่อคืนนี้
แม่น
ค่ะ
จากเราก็สรุปมาเบิดทั้งตัวเลขแล้วนะมันก็มีอยู่ส่ำนี้ล่ะ
กับ ค่ะก็สรุปเลขตัวเลขทุกตัวเนาะเดือนเนาะ
ก็บ่แท้ว่าทุกตัวเดะแต่ว่ามันก็ถือว่าที่เราแม่นที่เป็นตัวเน้น
ที่ ค่ะ เป็นตัวเน้น ค่ะ
ก็สิซื้อตัวเดียวก็สิเจ๊งพู้นแหล้วเนาะ
แมน
เราก็เป็นแนวทาง
ค่ะ
คนที่อยากรู้อะนะเราก็เลยเอามานำเสนอแต่ว่าจริงๆแล้วก็สิว่าเราบ่บอกเดะเนาะค่ะเนาะ
แมน ค่ะ แมนค่ะ ก็เห็นทุกตัวตนเนาะ
ค่ะ
ค่ะว่าว่าที่เน้นๆหนักๆของเดือนสกาวก็คือศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าทุกแต่ว่า
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ทุกตัวก็คือซ้ำๆกันอยู่
ค่ะ
ค่ะ ซ้ำกันอยู่แต่ว่าศูนย์หนึ่งนี่เป็นตัวเน้น
ค่ะศูนย์หนึ่งกับหกศูนย์กับหกหนึ่งนี่แหละเราสิไปเน้นเลขธูปเพราะว่างวดนี้
ค่ะ เน้นที่เลขธูปเนาะ
ค่ะ
ค่ะอู้งวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
แตกเต็มๆเลย
เราก็บ่คิดว่ามันสิถูกสามตัวนี่ก็ซื้อไว้ซื้อพอจุดแล้วก็เลยซื้อไว้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อไว้แล้วก็ ก็ไปมักนำตัวอื่นอีกเราก็หนีไปนำตัวอื่นที่เราเคยซื้อมาแล้วบัดนี้
ค่ะ แม่นค่ะ
เราก็พอเราซื้อไปแล้วแล้วเรามาจุดธูปอีกทีหนึ่งเราก็เลยซื้อที่ไปซื้อปรากฏว่ามันเข้า
ค่ะ อืม
ก็โชคดีไปนะฮะถือว่าโชคดีถูกสามตัวนะฮะ
โชคดีเนาะค่ะ แม่นค่ะ แต่บ่คิดว่าสิเข้าคักปานนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นปกติก็สองตัวก็ถูกอยู่ประจำแต่ว่าบ่คิดว่ามันสิเข้าสามตัว
จนนั้น ค่ะ อืม ได้ละ
ว่างวดงวดนี้งวดนี้ศูนย์หนึ่งบ่ดันเด้แต่ว่านี่มันมาตัวนี้นี่มาตัวนี้มาตัวนี้แฮง
ค่ะ ไส โอ้ มักสองสี่
สองสี่กับสองห้านี่
สองห้านี่
ตอนนี้ที่เรียนเรียนอยู่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผู้ใดเอามาสี่ก็บ่รู้แต่ว่ามักนะ
ตามที่เรามักเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ตามความฝันตามได้เลขมาหลายครูบาอาจารย์ก็มารวมๆกันแล้วนะ
ค่ะ เห็นไปทำบุญมาหลายวัดอยู่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะเห็นเพิ่นไปทำบุญ
เพิ่นเพิ่นก็ให้มาหลายโตอยู่
ค่ะ ช่วงนี้เดินสายทำบุญตลอดเนาะ
แม่นเข้าพรรษาค่ะ
ค่ะ อืม ตัวเลขก็บ่หลายเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ท่านใดที่ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน
ค่ะ
เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่หมูสิให้เบิ่งตัวเลขอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ แนวทางของเดือนสกาวเนาะค่ะ เพิ่นได้จุดธูปแล้วเนาะค่ะกับเลขของน้องปอเปียะ ถ้าท่านใดที่ตามน้องปอเปียะก็รับชมเบิ่งเนาะค่ะ คือห้าสี่สามหนึ่งเนาะค่ะ เป็นของน้องปอเปียะเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็เลขธูปของเดือนสกาวคือหกศูนย์หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ สอบส่วนตัวของเพิ่นก็สองสี่สองห้าเจ็ดสองศูนย์หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งแล้วก็บ้านเลขที่ของเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะ ก็คือสองสามหนึ่งแล้วก็สามเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็เลขฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ก็คือสี่ศูนย์เจ็ดกับสองหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เดือนสกาวเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นจะเข้าจะหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ